โค
แป๊บนึงแป๊บนึง
My territory, my I have them now.
อ้าบิมมันมาก่อนอะไม่ทันอะ
Spike down
โอ้โห
บิมมาก่อนแพนไม่ทัน
Last player standing.
โดนบิมชาร์จก่อนจะได้แพนนะเสียดาย
สวยสวยเฮ้ย เสียงใกล้มาก มาแล้ว
Huh?
เฮ้ย โอ้โหหกสิบห้าถอยมา
เอ้าโอ้โห แล้วมันยังจะยิงมาด้านหลังนี่อีกนะ
สวยเสก
เจริญ
เสร็จ
ไทยไทยอยู่ไหน
รันรัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหนีทัน เอ้ยเออหนีทันอยู่นึกว่าหนีไม่ทัน
ไม่ทันละ
โอ้โหเกิดไม่หิวนะทันอะไรอ่ะ
แล้วเลสมันก็ตายต่อ
One enemy remaining.
มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
โอเคโอเค
บิมบิมอยู่กับพี่ อยู่นี่นี่
อยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ไงเห็นยัง
รอรอรอสวย
สวย
เป็นการเทรดที่โคตรดี
มันมันไม่รู้ตัวด้วยพี่พี่ยืนจ้องมันอยู่อะไม่รู้ว่ามันมาซ้อนหรือเปล่าอะ
อืม
เก็บโซว่าเสร็จพี่ยืนจ้องจ้องมันอยู่โดยที่มันไม่เห็นมันหันหลังให้อะ จ้องเหมือนผีเลยอะ
ถอยเชื่อแล้ว
เอ้าเอ้าเอ้าแล้วพี่กดมันไปไม่โดนเลยจะจอดไม่ตายด้วย
โอ้โห
พี่กดมันจะจ่อมันไม่ตายอะอะไรอะโซว่ากดจะจ่อเลยมันไม่ตายอะมันชัก
เลสเลสอยู่ไหนไม่รู้เลสอยู่ไหนไม่รู้ตอบว่าเข้าบีจะเข้าเอ
มันมันวาร์ปไปนู่นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยวันแท็บ
อยู่นี่อยู่นี่ตาย
จัดการได้เนาะ
มันจะมาอ้อมหลังเราเห็นพอดี
โอ้โหอุ้ยเมื่อกี้วันแท็บได้ไง
line up line up line up โอ้ยเยี่ยแม่งเด้งโอ้ยจบเลย line up
line up line up
เนี่ยปาด้วยความมั่นใจแม่งเด้งโอ้ไม่ต่างกันเลยสิโดนเต็มเลยอะ
จบเลยเหรอว้าว
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเดี๋ยว
Spike down A.
โอ้โห มึงมึงจัดทั้งทีมปะเนี่ยกูถามจริง
จะตั้งทีมแหละดูท่าแล้ว
เฮ้ยเสียงเสียงใกล้
มึงมึงเล่นจัดทั้งทีมเลยปะเนี่ย
เออจัดทั้งทีมเลย
เฮียบ้าบ้าจัดจัดหมดเลย
One enemy remaining.
เมฆไอไอไอแบงค์แบงค์แบงค์ซ้ายซ้ายซ้ายห้องนั้นห้องนั้น
มันใช้จัดไม่ต้องห่วงมันใช้จัด
ผมรู้มือรู้มือ
อ่า
รู้มือรู้มือแม่รู้มือเซกเซกโอดิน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  no โอ้ shit
Watch this.
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ไปไปไป
Rotate โบ rotate rotate เฮ้ยมันเข้ามา
ตายละ
โอ้โหโดนโดนพี่โอมเก็บ
<laughs> โดนเกย์เอาจริงนะเสียงวาร์ปมันมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะปาไอ้มัดพิษไปแล้ว
ชาร์จชาร์จ
เออสวยโดนเต็มเต็มโอ้โหเรือป่ามันคือระเบิดใครมันสอนวะ
อ่า
<laughs> เฮ้ย
เฮียมืออันตีอะไรกันนักหนา
อ่า
ไม่ทันได้ไม่ทันได้ใช้ เลย
What's this? What this? อันตีอันตีว้าว
อันตีอันตีโอ้โหโอ้โหเละเลยอะ
อันตีอันตีไม่คุ้ม
เออ
โอมความหวังหมู่บ้านไว้เอาให้ได้ไว้สาม คิวนั่นน่ะ
โอ้โห <laughs> ถึงมันจะเป็นปืนพก
ระยะระยะนี้มันก็ไม่พ้นอยู่แล้วโอมแล้วมึงปล่อยไปอย่างนั้นเหมือนเสียเปล่าเลยเพื่อนโอ
ตาย้
ยช็อตตี้
เรารู้อยู่แล้วแหละว่า
ปิดตำนาน
เรารู้แล้วแหละว่ายังไงมันก็ต้องชาร์จแต่ไม่นึกว่าว่ามันจะชาร์จอย่างนี้
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม โอมทีมนู้นอ่ะสี่ตัวใช้ช็อตตี้ที่กูรู้ไม่ใช่เลยนะกูโดนแม่งยิงทั้งสี่ตัวลุมยิงช็อตตี้ใส่อะเข้านู่นห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
Spike down A.
โอเคโอเค
One enemy remaining.
แม่งวาร์ปเข้ามายิงกูก็หาอยู่
นานแล้วไปเอาปืนดีกว่า
เอ้ยโอมโอมลูกซองเทพเจ๋ง
เจ๋งสุดๆ
เฮ้ยทีมนู้นก็ลูกซองหมดตี้เลยอะ
แน่นอน
พลังเหล่าทวยเทพไว้ลูกซองอะ
เจอละไอ้มันเล่น โอ พี ตัวหนึ่ง
ออฟ ออฟออเปอเรเต็ดออเปอเรเต็ด
ออเปอเรเตอร์โอ้
ออฟออฟออฟออเปอเรเต็ดออเปอเรเต็ด
my god ชาร์จ ชาร์จมัน
ผมลูกซองลูกซองกู้ชาติ
อ่า
ยามกาหม่อม
เอามัน
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
อ่า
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 ไหน
คุณที่เล่นลูกซองแล้วทีมตรงข้ามที่ลูกซองยิ่งกว่า
อ่า
เฮ้ยไอ้ยาโนสโคบอ่ะ
เฮ้ยวันเฮดวันเฮดนี่
อ่า
กูกูจะรั่วทำไมเจอนะสติงเจอร์ทั้งทีมเลยป่ะน่ะ
โอ้ย
จะไม่เข้าทางนั้นแล้วกันนะเดี๋ยวเราตาย
โอ้โหเยอะเยอะมากเลยโอ้โหเจ็ด
โอ้โห
เจ็ด ยิงก็มาหากูเลยอ่ะ
มันน่าจะเล่นยาก
เชี่ย
เอเหรอ
มันเล่น
ใช่ใช่
เลยเหรอ
ไอไอเชี่ยนี่ศาสตร์ยับเลยมึงมาทำไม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 
เอ็งก็สาจับ
อ่ะอ่ะช็อตตีอ่ะอ่ะช็อตตีอ่อยเจ็บปวดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูกูยิงด้วยความมั่นใจแม่งชักช็อตตีมายิง
Spike planted.
เอานู่น
ไม่มีไม่มี
โอ้โหโอมมึงเจอใครบ้างวะน่ะ
ไม่รู้
เพื่อนใหม่เหรอ
แต่เราถอยแล้ว
เพื่อนเพื่อนใหม่เหรอ
<laughs>
โซยูแคช
เฮ้ยเราได้มาเชลเจ๋ง
เพื่อนใหม่
แล้วก็ได้
มันเยอะจังเลย
เฮ้ยพี่ช่วยผมหน่อยเร็วนะพี่พี่
อะไรช่วยไม่ได้
ถอยลงมาสิโว้ยลงมาจืด
มันไป site A
ควรจะลงมา
เฮ้ยพี่มันมา
ไม่มาสิแปลก
ดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นมาเชลเช มาเชลคาวบอยอัพเต็มเลยครับ
เต็มระบบเลย
วันเฮพี
ถอยมาสิวะ
วันเฮพี
ถอย
มึงก็ถอยลงมาอีโห
นึกว่าลี
ถอย
มึงลงมากูเล็งให้อยู่มึงลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาวิ่ง
แต่ skin สวยดีอะ
อีสัตว์
โอเคเออโอ้โห
One enemy remaining.
หรือเพสโล
รอก่อนนะเผื่อมันมาช้า
ตรงนี้เพสโล
มาไหน
มันเสียงเสียงระเบิด
นู่นปะ
เอ้า
เอาฆ่ากันเองยันแม่ what the fuck
เอ้า
คือโลกมันเถื่อนขนาดฆ่ากันเองเลยเหรอ
เอเหรอ เอหรือ บี อ้าวว่าไง <laughs> เอาเอ
Spike down. One enemy remaining.
โอ้ชิวแล้ว
แต่ละอย่าง อ่ะเอ้าแล้วโอโอเมน
ล้อมล้อมอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงล้อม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 เลยล้อมเลยล้อมล้อมล้อม
แล้วโอเมนมันก็มีแค่คลาสสิกว้าว
มันน่าจะ save อะใช่ไหม
หมูฮ่า
โอเมนมันมีแค่คลาสสิกพระเจ้า
ชนะแล้วเย่
เสียงเสียงเข้าหัวมาเลยหมูฮ่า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 
บอกเลยการถ่ายคลิปเขาเนี่ยเป็น funny moment ที่แบบสุดยอดมากเลย
คุ้มค่าเว้ย
คุ้มค่า
คุ้มค่าเหนื่อย
พี่เจอปืนผม
อย่าเล่นไอ้หนุ่ม
คุ้มค่าเหนื่อยอะ
มันเยอะ
เฮ้ย ไม่ ขโมยปืน
ไม่
ใครโดนโดนใครขโมย
พี่
พี่พี่ต้องการออร่านี้เพราะว่าพี่มี
พี่โอม ขโมย
ยี่สิบสี่คิวมียี่สิบสี่คิวแล้วออร่าสวยเวอร์เลย
ไม่มีไม่มีไม่มีแค่ยิงขู่
ไอ้แบงค์
ไอสัตว์สะบัดสะบัดแล้วแบบสะบัดสะบัด
แค่ยิง
ยิงแล้วสะบัด ขู่ว่าเอ้ยเข้านี่เข้ามาเข้านี่เข้านี่เสียงเข้านี่
มันฆ่ากันเองอะ
มันมากำลังฆ่ากันเองอยู่
Territory, my rules.
แล้วหรือว่าฆ่ากันเองทำไมเออสงสัยแฮะมัน
มันกำลังล้างมันกำลังล้างเผ่าพันธุ์อยู่อย่าบอกมันยิงใส่เพื่อนนะ
เพื่ออะไร
Spike down A.
เอ่อยัง
พิมพ์พีทีร้อยอะ
ซ้ายซ้ายซ้ายด้านในซ้ายเสียงในซ้าย
Spike is
รีบไปมีรีบไปมีรีบไปมีเซต
เซก
เจ๊
เซ
เซก revive me please revive me revive me revive me เซก no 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 no
Thirty seconds left.
อะไรอะบ่นอะไร my toxic อะไรอะ
I cannot see
มันบ้าทีมัน toxic
No เซก you gay gay มึงไม่ชุบกูมึงเกย์ไอ้เหี้ยเลือกปฏิบัติไอ้สัตว์ทีโอมดิไอ้เหี้ยตัวละครผู้หญิงเสือกชุบ กูที่นอนตายอยู่ไม่ชุบ กูท่อเลย โอ้ย
แป๊บนะเดี๋ยว